มีโอกาสเราแวะ
มันมีหลายที่นะ
ไปป่าว่า
เยอะหลายคนแต่ว่าคือเขาไม่รู้ตำแหน่ง พิกัด
ไม่ต้องมากครับ เขาบอกร้านข้าวเอ็ดมันตรงนี้เอง
ผมว่าผมก็เลยนะ
ใช่ แต่บอกอาป๋าหมูกระทะอาจจะรู้จัก
ไม่ ปลายเรียก
ใช่
แต่ก็ถ้าซอย61ก็สังเกตป้ายเอาง่าย
ไอ้ปุ๊บมันจะเลยหน่อย
เลยไปไหนอ่ะ
ใช่
เก่าก็ไม่มี
งี้ต้องไปแวะนี่ดิซอยเด็กกันนะโซ่ ก็มีนวดดี
ไหนวะ
ซอยเด็กอ่ะ
มีด้วย ปากซอยบ้านผมเหรอมั้ง
โอ้โหเออซอยเด็กหรือ27
27ดิ
ชื่อ
สะอาดด้วยผมว่าทางอย่างนี้
นึกถึงนครไทย
นะปาก
พี่เเดือนหน้าเดี๋ยวผมจะเอารถมาดิฟที่นี่นะ
ซอยบ้านผม